เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นใน map ใหม่นะครับ หนึ่งจุดห้า ในภารกิจ mission แล้วก็คุณท็อป นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือสถานที่เราจะโดดครับ โดดไหนดี ถ้าปลาโดนจะเป็นอะไรไหม อ๋อ เป็นโฮโลแกรมที่ฉายครับ เอาไงดีเพื่อน ไปครับไป โอ้โห มีอะไรตื่นเต้นมากในแมปนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีตัวอักษรบนแต่ละจุดต่างๆที่เราจะโดดเลยนะครับ ทำให้เราสามารถโดด ลงแมปนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คุณท็อปก็เป็นผู้นำในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ โดดลงตรงไหนดี มีอะไรรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ mark จุดที่จะโดดแล้ว มี mark มีสัญลักษณ์ จุดสีเหลืองบอกด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมาก โดดแล้ว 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 เส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางรถไฟนะ ทำให้เราสามารถ เดินทางได้ง่ายขึ้น แน่นอน ต้องเดินทางได้ง่ายขึ้นนะครับ มีใครตามเรามาไหมทีมอื่น โอเค ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีนะ ใกล้แล้ว ตัวอักษรเริ่มจางแล้วครับ โอเค เห็นแบบชัดเจน ตรงนี้มันเป็นโกดังท่าเรือนี่มา โดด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  นี่ลงตรงนี้ก่อน มาเร็ว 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 มาเร็ว
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperlines. Good luck. Welcome
เอาเฮ้ย ไปแล้ว
Hyperlines.
เฮ้ย
Have an exciting journey.
มันพาเราไปไหนเนี่ย เอาผิด ผิด กดลง กดลง เอาลงไม่ได้แล้ว ลงไม่ได้แล้ว
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
ไปเร็ว ไปเร็ว
Welcome to
นั่นแหละ
Hyperlines. Hope you will have an
ไปทางไหน ไปทางไหนเนี่ย ผมไอผมก็ยังงง มาเร็ว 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 เร็ว โอ้โห นั่งรถไฟครับ ชิลเลย งานนี้ โอ้โห เดินทางสะดวกครับ เดินทางได้สะดวกมากครับ เฮ้ย ศัตรูนี่มา อย่า อย่าลงไปข้างล่างเชียวนะ ตายนะ
The bus is
เอ้ย อะไร อะไร โอ้โห ศัตรู ชิบหายแล้ว
arriving.
มาดิ มาดิ เอ็งมาดิ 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 ตายซะ โอ้โห อ้าฮ่าฮ่ายิงยิงตายตาย อือหือ ตายซะ โอ้ย ตรงนี้กระจกเปิดนี่ว่า ไปรับเพื่อนดีกว่าไหม นั่น วงใกล้เข้ามาแล้ว ไปรับเพื่อนก่อน ไปรับเพื่อนก่อน น่า เราต้องไปรับเขาครับ กำลังมา ใจเย็นๆเพื่อน มาเร็ว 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 เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตาย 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 โอ้โห โดนดัก โดนดัก
I need consumables.
เออขอโทษนะเพื่อน เออ ตาย โอเคครับ ตาใหม่ไป โอเค ลงตรงสถานีรถไฟใช่ไหม สายสีแดง อ่า ลงตรงนี้ครับ เฮ้ย ตรงนี้ต้องระวังนะ คนลงเยอะนะ โอเค โดดลงให้เร็วที่สุด โดดลงให้เร็วที่สุด ไม่งั้นเราตาย เราตายแน่นอน ไปเร็ว ไปเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้โห ซอรี่เพื่อน มัน มันเยอะเหลือเกิน วิ่ง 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 หลบ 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 ได้แล้ว ตาย
Mark the location.
ตายซะ อะไรอีกวะ อยู่ไหนวะ มันเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 โอ้โห บอทเยอะจังเลย นั่นแหละ โอ้โห ตรงหน้าพอดีเลย โอเค thank you thank you thank you เอาเอาเอาใจเย็นๆ นั่งเบาะหลังดีกว่า อ่า ดูคนขับครับ สบายสบาย
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
ไปด้วย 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 เออ นั่นแหละ
Welcome to Hyperline. Hope you will have an exciting journey.
เอ้า มันวนกลับไปนี่หว่า ชิบหายแล้ว ปฏิโทวนกลับแล้ว เราก็ลงครับ
The bus is arriving.
เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า
Lines. Good luck.
ชิบหายแล้ว อือหือ ตาย ตายแน่เลยกู
Hyperline. Hope you will have an exciting journey. Arriving.
อือหือ โอ้โห โอ้โห
Line. Good luck.
ตายเลยเรา มายิง มายิงซะ ให้จบจบ
Hyperline.
กดใช้ไม่ทันน่ะ
Have an exciting journey.
เออ ตายครับ โอเค ป้าย โอ้ มาร์คตำแหน่งง่ายขึ้นนะ ไปครับไป ลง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  ลงข้างหน้านี้ก็ได้ เออ ลงนี้ลงนี้ลงนี้ นี่มาลงนี้ลงนี้ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟครับ เฮ้ย หมวก ไปเราต้องหาอาวุธก่อน มีแต่หมวกไม่มีอาวุธ
Arriving. Thank you for taking Hyperlines.
นั่นแหละทัน
Good luck.
ใครวิ่งมา ใครวิ่งมา ตายซะ
To Hyperline.
ขึ้นมาเร็ว อย่าไปบวกเอ้า
Welcome
อย่าตายแล้ว
Hyperline. Hope you will have an exciting journey. Bus is arriving.
อย่าไปบวก อย่าไปบวก ตามมาทันไหมเนี่ย โอ้ยโดนโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยโอ้โหตายตายตาย เออโอ้อีกแล้ว เจ็บนี้อีกนาน ตามไปเลย เบอร์หนึ่งจะกลับมาได้หรือไม่ น่าจะไม่มาแหละ โดดเลย แตะเพื่อทำสัญลักษณ์ โอ้ตรงนี้มีเส้นทางรถไฟด้วยครับ โดดแล้ว อ้าวเพื่อนของคุณถูกน็อกเอาท์ด้วยปืนไรเฟิล ตายแล้วว่ะ โดดลงมาก็ตายเลย อ๋อ หมาลาดตระเวนนี่เอง โอ้โหอย่างกับเมทัลเกียร์ ตัวนี้คือแท่นเหยียบอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลิฟต์ มันคือลิฟต์นี่เอง โอ้มีแบบนี้ด้วยมีแบบนี้ด้วยดีดีแฮะ ซิ่งไปเลย เฮ้ยนี่มันโรงงานเทสลานี่หว่า แวะดีไหมแวะดีไหม แวะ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  ไปไปดูโรงงานอีลอนอัปเกรดแล้ว นี่มันโรงงานผลิตรถนี่นะ ไปครับไป มาร์คลูกบล็อกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียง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  โอ้โหโดนชนตาย สู้ๆเพื่อน นั่นแหละ นายทำดีที่สุดแล้วโอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ